เอาเบิ่งบานนี้
โอ้ แชมป์โลกเลย
มันอยู่น้ำแห
สุดยอดเลยวะ เออกูของจริงกูของแท้ ให้ยกขึ้นเบิ่งยกขึ้นเบิ่งยกโชว์เบิ่งไงยกโชว์เบิ่งนี่ สุดยอด พระเอกขุนแผนแสนสถาน
นี่ข้าจะพูดทีเงี้ยเหรอ
บุคุณไปเบิ่งขุนสร้างพี่น้องขุนสร้างไปเบิ่งขุนสร้าง ขุนสร้างใส่ขุนสร้างได้ขุนแผนก็ได้เป็นหวดแล้วนั่น เสกมนต์ซะแม่เอ๊ะใส่ป่า
ตามผมรวยกว่า
<laughs> ขุนสร้างมาตามกูรวยกว่าพะนะ
ยืดตัวปลา
เขาของบัก อำค่าแล้วมันได้หลาย บางแน่มีไงกับหลานไม่เอาขึ้นมาอีกแล้วพี่
เออ
น้อยไม่แล้วแม่
ถือบาทละสี่ละห้าบาทละสามอยู่
คือวานแหหมาน
มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำพี่น้องมาเล่นน้ำ
ไงกับ
มาเร็ว
บ่ได้
ๆมวนมวนแล้วเล่นน้ำเล่นน้ำ
ได้บานหลานคนเลย
เออเย็นสบายมากเลยจ้า เย็นสบาย เย็นสบาย เอาเหล้ามาปะนะ ให้เธอจะเปีกเนี่ย
ไม่ไอ้นะ
เอาเพียวๆเหรอ
แม่น